ในโลกโซเชียลมีการแชร์ข้อมูลนะครับ บอกว่าแนะนำวิธีตรวจระดับความเสื่อมของสมองง่ายๆ แค่กดแล้วก็ขยับนิ้ว แต่วิธีที่ว่าเนี่ยมันตรวจได้จริงอย่างที่แชร์กันไหม ไปตรวจสอบกันในชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
แชร์วิธีตรวจระดับความเสื่อมของสมองด้วยการกดและขยับเคลื่อนไหวนิ้ว ทางกรมการแพทย์ชี้แจงว่าเป็นแชร์มั่วนิ่มค่ะ การกดหรือเคลื่อนไหวของนิ้วไม่สามารถบอกระดับความเสื่อมของสมองได้ สมองของมนุษย์นั้นทำหน้าที่หลายอย่าง และมีความสลับซับซ้อนในการทำงาน เป็นไปได้ยากที่จะใช้วิธีในการตรวจสอบเพียงอย่างเดียว ส่วนใหญ่แล้วจะประเมินตามหน้าที่ของสมองในส่วนนั้นๆ และจะต้องทำการตรวจโดยแพทย์เท่านั้น ที่โพสต์ที่แชร์มั่วนิ่มนะคะ